ตอนนี้ดูเหมือนว่าสิ่งที่มีความคืบหน้าที่สุดกับผลงานของรัฐบาลเนี้ยแล้วก็จะได้เห็นผลเร็วที่สุดเนี่ยก็คือวันที่18กุมภาพันธ์ไงถ้าเอาตรงๆดูมีความชัดเจนกว่าทุกนโยบายด้วยซ้ำ
เออ เฮ้ยอันนี้เห็นด้วยเพราะว่ามีคนพูดประเด็นเยอะมากใช่ไหมว่าประเด็นเรื่องวันที่18กุมภาหรือประเด็นชั้น14ทั้งหมดอะทุกอย่างทำเป็นขั้นเป็นตอน
ใช่
ผมมีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นขั้นเป็นตอนจริงๆใช่
แต่อย่างอื่นดูสเปะสปะและไม่มีคำตอบและไม่เคลียร์ที่สุด
แต่อันนี้เป็นขั้นเป็นตอนจริงๆเป็นขั้นเป็นตอนเป็นขั้นเป็นตอนจริงๆอุ้ยสม่ำเสมอ
ใช่ และเดินหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ใช่ผม
ทุกก้าวย่างนี่ไหวกันไปเป๊ะ
ก็เลยมันทำให้ประชาชนหรือผู้ติดตามการเมืองเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าอ๋อธงของคุณเนี่ยมันไม่ใช่เรือธงดิจิตอลวอลเล็ตหรอกแต่ธงของคุณเนี่ยก็คือว่าต้องเอาเรื่องนี้ให้เคลียร์ก่อน
ๆเออ อา
ต้องเอาออกมาก่อนเอาหนึ่งคนนี้ออกมาก่อนผมก็เลยไม่แน่ใจอันนี้ตีความว่าหรือเขาคิดว่าเมื่อออกมาแล้วเดี๋ยวคนนี้แหละจะมาช่วยดึงแล้วก็กอบกู้ให้เพื่อไทยอ่ะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
แล้วใครไปโกหกเขาอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ แต่คือแบบมีความเชื่อเป็นอย่างนั้นเป็นไปได้ไหม
คือถ้าคิดอย่างนั้นก็คิดได้ในแง่ของการที่ว่าคือในความเป็นจริงก็เหมือนที่นักวิชาการหลายๆคนก็วิเคราะห์กันว่าจนมาถึงปัจจุบันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่ได้มีศูนย์รวมจิตใจที่ใหม่
ที่ชัดเจน
ที่ชัดเจนไม่ใช่ไม่ชัดเจนไม่มีศูนย์รวมจิตใจก็เป็นที่เดิมนั่นแหละการที่จะดึงเสียงกลับคืนมาอะไรมันจะดีไปกว่าศูนย์รวมจิตใจแต่ว่า
ซึ่งนี่แม่งคือปัญหาของการที่ยึดติดกับตัวบุคคลมั้วะ
อันนี้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่ตามมาก็คือว่ามันมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการ rebranding ถูกปะล่ะ
อืม
ที่เขาพูดมาเองว่าพรรคจะต้อง rebranding อ่ะ
อืม
แต่การที่ไปยึดอย่างนี้อยู่เนี่ยนั่นก็แปลว่าเรื่อง rebranding ก็เป็นเรื่องที่เขาไม่ได้จริงจังที่จะทำเพราะถ้า rebranding แปลว่า rebranding อย่างแรกที่ต้อง
ใช่
rebranding ก็คือว่าอย่าไปยึดเดี่ยวคนเดียว
อืม
อย่าไปคิดว่าทำอะไรก็แล้วแต่แล้วมีหน้าคนคนนี้โผล่เข้ามาโบ๊ะแล้วทุกอย่างมันจะจบให้อภัยช่างเถอะไม่แคร์ขั้นตอนแล้วอะไรก็ได้มันจะไม่สมเหตุสมผลขนาดไหนแต่เขาปลอดภัยฉันเยี่ยมมันก็จะดูถูกคนไปหน่อยมันจะอาจจะดูถูกกองเชียร์ไปหน่อยก็เป็นได้